เอ๊ะน่าจะไม่มีใครอยู่บ้าน วันนี้ถ้าไม่มีใครอยู่บ้านขออนุญาตพาลูกค้าทุกท่านมาดูบ้านสวยๆหลังนี้สไตล์โมเดิร์นรีสอร์ทกันเลยค่ะ มีขนาดที่ดินเริ่มต้น สี่สิบหกถึงห้าสิบ ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สไตล์แบบโมเดิร์นรีสอร์ทที่เรียบหรู luxury มากเลยนะคะ ราคาขายเริ่มต้นเพียง สองจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ โซนพื้นที่ Living Room ภายในบ้าน กว้างขวาง จัดสรรพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม เหมาะสำหรับการพักผ่อนเพื่อความสบายใจกันค่ะ แล้วมีพื้นที่พิเศษเป็น courtyard ส่วนกลางบ้าน เหมาะสำหรับใครที่ต้องการธรรมชาติภายในบ้านค่ะ มีเคาน์เตอร์ครัวแบบ Open Plan และจัดสรรแปลนแบบไม่เหมือนใคร นี่เลยค่ะ แล้วห้องนอนตกแต่งด้วยโทนสีอบอุ่น บรรยากาศน่านอนหลับฝันดีจังเลยค่ะ แล้วกระเบื้องภายในบ้านเป็นกระเบื้องเกรดดีจากร้านชั้นนำพื้นผิว matte บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งปลอดภัยค่ะ ใครสนใจอยากได้บ้านสวยๆ สไตล์ล้ำ และไม่เหมือนใคร ติดต่อเพจเรามานะคะ Piyasub Property ค่ะ